วันนี้เรื่องงานอย่างดีเนาะ
งานค่ะ พระจันทร์มันไก่ค่ะเราจะได้จะได้ชมกันแล้ว
ใช่ฮะ
เป็นไงบ้างสำหรับซีรีส์
พี่ให้เล่าถึงที่มาที่มาของโปรเจกต์นี้ก่อนเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ของพี่แบ็คออฟนั่นคือผู้กำกับของเรื่องนี้นะครับ Moonlight Chicken อ่า Moonlight Chicken แล้วก็เขาทำโปรเจกต์ทั้งหมดประมาณ กี่เรื่อง
สาม
เรื่อง
โปรเจกต์ Midnight
ครับผม Midnight Series ซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์สุดท้ายของ Midnight Series เรื่องนี้ครับ ก็พวกเราตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนะ แล้วก็จริงๆแล้วเหมือนเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วเขาเนี่ยได้เตรียมการกันมานานแล้วเปลี่ยน cast มาเยอะมาก แล้วก็ดีใจที่พวกเราทั้ง หก คนเนี่ยแล้วทั้งมาร์ควิวด้วย แปด คนเลยได้รับบทในรอบนี้ครับผมก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานในครั้งนี้
ครับ
ครับ
จนกระทั่งมาเป็น cast แบบที่เราได้เห็นกันในวันนี้เนาะ
ครับ
ซึ่งนี่น่าจะเป็นแทบจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่อีกหนึ่งโปรเจกต์ของ จี เอ็ม ที วี เลยก็ว่าได้
ใช่ ทุกคนแบบตั้งตารอกันมากไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Midnight
Motel
Motel Midnight
Ronnie
Ronnie Midnight Moonlight Chicken
เรื่องเรื่องราวคร่าวๆมันจะเป็นยังไงสำหรับ Moonlight Chicken
เรื่องราวคร่าวๆใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของลุงจิม ลุงจิมเขาเปิดร้านขายข้าวมันไก่อยู่ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันจะเน้นไปเรื่องความสัมพันธ์ มันเริ่มเป็นช่วงเวลาที่ผมเข้าไปร้านลุงจิม แล้วผมก็ไปมี one night stand กับเขา เรื่องราวมันเริ่มจากตรงนั้น แล้วทุกคนก็จะเล่าเรื่องถึงความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละคร ทุกคนก็จะมีความ เขาเรียกว่ามี conflict ของตัวเอง มี background ของทุกคน
ครับ
ของผมก็จะมี background เบื้องหลังแต่ผมก็พูดไม่ได้ไงแต่ว่าตาผมก็ชัดอยู่ มันก็มี background ข้างหลังว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน
ครับ
ฝั่งฝั่งเด็กอะเป็นยังไงฝั่งเด็ก
ฝั่งหลานฝั่งหลานบ้าง
ฝั่งหลานฝั่งหลานเป็นยังไงบ้าง conflict
โค้ชเล่นเป็นลีมิงครับ เป็นหลานของลุงจิมอ่ะเป็นไงบ้าง
เป็นมาถึงเป็นยังไงครับ
หมายถึงว่า
เป็นยังไงบ้าง
บทบาทเรารับบทเป็นยังไง
อ่าเรื่องที่ผมว่าก็เรื่องยากครับเพราะเป็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยปกติ จะไม่ค่อยเล่นเล่นไม่ค่อยเป็นนักแสดงหน้าใหม่ก็เลยเล่นแบบ อาจจะเล่นยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยยิ้มดิพี่มิก
ไปยิ้มให้ไง
แต่บอกเลยว่าน้องโฟร์ทคือเป็นเป็นเด็กที่มีของมากแล้วก็แววตาเขาชัดเจนเวลาเขาจะ acting หรือว่าเวลาเขาจะอ่าสื่ออะไรออกมาอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ยิ่งเจมีไนน์ที่รับบทเป็นฮาร์ท
ครับ
ครับผมเป็นไงบ้างฮะ
อืม challenge เลยครับ บทแรกด้วยบทแรกที่ได้รับเลยใช่ challenge มากๆ เพราะว่าเอ่อเล่นเป็นคนที่เอ่อมีความ เอ่อ
พิการ
ใช่พิการ
การได้ยิน
ใช่การได้ยิน
ต้องไปเรียนภาษา
ต้องไปเรียนภาษามือต้องเรียนภาษามือเพิ่มแล้วก็ต้องฝึกเรื่องการได้ยินด้วยต้องตัด sense นี้ออกไปแล้วก็ใช้ sense อื่นเยอะขึ้นครับ
มันยากไหมที่เรา เราแบบว่า
ถามเองเลย
ถามเองเลยอยากอยากอยากเล่นอยากรับบทนักข่าวบ้างเลยเป็นยังไงอยากรู้ว่ามันยากป่ะตอนที่เรา เราสื่อสารโดยที่เราไม่ได้พูด
ยากยากมันอึดตอนแรกอึด
เออมันอึดอัดใช่ไหม
อึดอัดอยากพูดแต่พูดไม่ได้ยิ่งพอซีนที่มันต้องใช้อารมณ์เยอะๆมันแบบอยากอยากจะพูดแต่มันไม่ได้ มันต้องออกทางท่าทางออกทาง สีหน้าแววตา
แล้วแล้วแล้วเอาเราไม่หลุดบ้างเอา อ๋อโอเคให้นักข่าวถามดีกว่า
เออต้องถามต้องถามโฟร์ทว่าเจมีไนน์ส่งให้ดีไหมคะ
ดีครับเขาผมอย่างซีนเปิดตัวของเขาอะผมว่าเขาเล่นดีมากเลยครับเวลาแบบ เขาแบบสื่อสารทางตาไม่ได้สื่อสารกันทางการพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้รับชมกัน
เดี๋ยวจะชมตอนแรกเนาะ
ให้ร้อย
ค่าชมร้อยหนึ่ง
ให้ร้อยหนึ่ง
โอเค
อ่ะทางฝั่งนี้กันบ้างยังไงคะ
ครับก็เป็นเรื่องที่สองครับที่ได้ทำงานร่วมกับทุกๆคนนะครับผมก็ยังก็เอ้ยมันก็สบายใจเหมือนเดิมครับที่แบบเป็นทีมที่เราทำงานด้วยแล้วเราสบายใจอยู่แล้วครับผมใช่ก็เขาทางรับบทเป็นไก่ป่าครับเป็นลูกเจ้าของตลาดขายไก่ให้ลุงจิมนี่แหละฮะก็เราแอบชอบลุงจิมครับ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
รู้อยู่แล้วชัดเจน
โอเค
เออเราแอบชอบลุงจิมอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบเออเราเหมือนเห็นเขาเป็น เป็นเหมือนความอบอุ่นเออเป็นความอบอุ่นอะไรเงี้ยเราก็เลยชอบเขาแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีคนนี้เข้ามาคนนั้นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนนู้นหรือเปล่า มีคนนู้นหรือเปล่า
มันมันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนครับ เดี๋ยวจะซับซ้อนยังไงเดี๋ยวทุกคนจะได้รับชม
โอเค
มันเล่นเป็น
มันจะ spoil นิดนึงไม่ได้เลยเหรอ
มัน spoil ไม่ได้เลยพี่ถ้ามันพูดแล้วเดี๋ยวมันรู้ไง
เพราะมันสีหน้ามิกอยากจะเล่ามากพี่รู้สึกว่า
คือจริงๆก็อยากเล่าแหละแต่เออเดี๋ยว
แกล้งเล่ามาแกล้งๆเนี่ยเออ
หลายเศร้าเหลือเกินเรื่องเนี้ย
มันหลายเศร้านะ
ก็คือมีสี่เศร้าใช่ไหมของเราเนี่ยเป็นรุ่นเนี้ย
อาจจะเยอะกว่านั้น
อาจจะเยอะกว่าสี่ก็ได้นะจริงๆแล้วอะ
เออ
แค่นี้ไม่พอยังไม่หมดครับ ยังมี
มีฝั่งนี้ด้วยใช่
ด้วยมีมาร์คภาคินแล้วก็น้องวิวครับที่เล่นเป็น
อาซาเล้งครับ
อ่า
แล้วก็วิวเรื่องครับเอ่อซาเล้งนี่เป็นเอ่อลูกจ้างของลุงจิมครับ
อืม
ครับผมก็ตัวซาเล้งก็จะมี character ที่มันแบบ เป็นคนที่หาเช้าหาเช้ากินค่ำอะคิดแค่ว่าแบบไม่ได้คิดถึงอนาคตที่ว่าจะทำอะไรในอนาคตจนสุดท้ายมาทำเป็นคนที่หาเช้าหาเช้ากินค่ำอะคิดแค่ว่าแบบไม่ได้คิดถึงอนาคตที่ว่าจะทำอะไรในอนาคตจนสุดท้ายมาทำแพรวทองอะ
ใช้คำเลย
เออ
คิดไม่ออกก็คือทำก็ท้องดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
มาสร้างอนาคตร่วมกัน
ใช่ครับก็เลยแบบทีนี้จะทำยังไงกับชีวิตต่อไปอะไรเงี้ยก็เลยจะเป็นอยู่ในเรื่องอีก
เออ
part หนึ่งของเรื่องครับ
กับวิวแล้วครับวิววิวเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้อะ
เออก็คืออนาคตของเขา
แพลวเป็นคนเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อก็หาหาเช้ากินค่ำเหมือนกันก็แค่ผ่านไปวันๆรู้สึกดีใจตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ไป
เออ
cast กับทางพี่ออฟแล้ว เพราะว่ามันเป็นบทบาทที่เราไม่เคยเล่น คือเล่นเป็นวัยรุ่นที่พลาดท้องอย่างเงี้ย
อือหือ
ใช่
จริงๆ
โอเค
ให้เออจริง ๆ มันเกี่ยวกับอะไรทั้งหมดนะ
เกี่ยวเกี่ยวแล้วเกี่ยวมันเกี่ยวกับ <laughs> เกี่ยวเกี่ยวแล้วมันเกี่ยวกับอ่าคนคนละ gen มาเจอกัน แล้วพอแล้วพอมาอยู่รวมกันมันคุยคนละ topic กัน มันยิ่งเกิดปัญหายิ่งอ่ะยิ่งเกิดแบบความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่มิกบอกมี background ที่มากกว่าหนึ่ง layer มี สอง มีสาม layer อะไรเงี้ยแล้วพอมาเจอกันมันยิ่งแบบทำให้เรื่องนี้น่าสนใจมากขึ้น
ใช่
ปมชีวิตของแต่ละคนมันทับซ้อนกันหมดเลยเหรอในเรื่องนี้
ใช่ครับ
จริงๆมันมันซับซ้อนแต่ว่าเราไม่สามารถพูดออกไปได้ไม่งั้นจะเป็นการ spoil แล้วจริงๆ เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง feel โรแมนติกดราม่า
อืม
ก็จะเป็นโรแมนติกดราม่าสไตล์ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เราไม่ค่อยได้แบบมีแนวนี้บ่อย
ต้องเรียกว่าลายเซ็นพี่ออฟ
ลายเซ็นพี่ออฟมันเป็นลายเซ็นพี่ออฟแล้วก็เรื่องนี้มันเหมือนเป็น ผมว่าเป็นผลงานใหม่ที่เขา ตั้งใจทำมาก ๆ มันมันผมเคยคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่ามันเป็นงานที่เขาทำมาจากจิตวิญญาณของเขา แล้วมันผมทำให้ผมแล้วก็ผมคิดว่าทุกคนอ่ะ appreciate กับกับการทำงานครั้งนี้มากอย่างเงี้ยแล้วคนก็คือใส่จิตวิญญาณลงไปในเรื่องนี้มากๆอืม
อย่างพอรุ่นน้องต้องมาเจอกับรุ่นพี่มันต้องปรับจูนกันยังไงบ้างอ่ะฝั่งรุ่นน้องก่อนต้องปรับจูน
ไม่ต้องปรับเลย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
พี่พี่ friendly ไงพี่พี่ friendly
แล้วถ้าพี่เขาไม่ยืนตรงนี้เราลองแกล้งพูดออกมา
ไม่ก็
อย่าไปมองหน้าอย่างนั้นสิ
ปรับตัวตอนแรกนึกว่าพี่เขาจะเป็นคนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนเฮฮาตลกเอิ๊กอาร์กอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้มากอง
โอเค
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เหมือนเหมือนมีจะพูดค่ะ
แต่มิกแต่มิกชอบ spoil น้องเขานะ เราอะ
จริงเหรอ
ผมน่ารักใช่ไหมครับพี่
เขายังไม่
เหรอ เหรอโอเคน่ารักน่ารักน่ารักเราเลยเราเลย
แล้วฝั่งรุ่นพี่รับน้องยังไงบ้าง
จริงๆน้องเป็นเด็กน่าเอ็นดูอยู่แล้วเนาะ
ใช่คือคือเราเราสองคนเจอน้องในรายการ Safe House ครับที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าน้องน่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูครับแล้วก็มาเจอกันต่อที่กองถ่ายก็รู้สึกว่าอยากเล่นกับน้อง
ใช่ครับก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเว้นระยะลดระยะห่างกันแบบเออให้มากขึ้นอะไรเงี้ย
ละลายพฤติกรรม
ละลายพฤติกรรมกัน
ละลายพฤติกรรมกันใช่จะได้สนิทกันแล้วก็แบบทำงานแบบเออสนุกอะไรเงี้ย happy ครับ
แต่จริงทุกคนตรงเนี้ยเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า nice มากๆ เราก็เลยแบบคุยกันง่ายอะไรเงี้ยเราก็มีการเวิร์กช็อปกันมาก่อน ใช้คำว่ากลุ่มคนไงใช่มีหลายคน
ในมากว่าแต่ว่าเวลาเราได้รับบทดราม่าหนักกันมากเลยนะ
โอ้ใช่ดราม่ามากครับ เพราะว่าในเรื่องจะ
อืม
อย่างที่มิกบอกเลยว่าแบบเป็นโรแมนติกดราม่าซึ่งมีซีนที่ทุกคนต้องดูแล้วต้องน้ำตาแตกแน่นอนอะไรเงี้ย
เริ่มตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยเหรอ
ฮะ
มันมันเหมือน
ยังไม่รู้
มันเหมือนดราม่าเจ็ดสิบหวานสามสิบอ่ะ
อ่า
เออแค่นั้นเลยอ่ะ
เอ็น ซี กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ไม่เพราะว่าดูจาก trailer คือแบบว่า
เปิดมาก็
โสด
มันมันมันเปิดมาจากความสัมพันธ์ที่เริ่มจาก one night stand
เออ
แล้วมันก็เหมือนต้องการพัฒนาต่อแล้วเราทำให้เราเข้าไปอยู่ในชีวิตลุงจิม แล้วก็ไปรู้ว่าลุงจิมเขามีความสัมพันธ์กับคนโน้นคนนี้เป็นยังไงเป็นมันเป็นเรื่องของ gap เวลาหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ความสัมพันธ์ของทุกคนในเรื่องนี้ใช่ฮะ
วันนี้นอกจากจะดู อี พี หนึ่งแล้วยังมีโชว์มาฝากแฟนๆด้วย
อ่าใช่ครับ
เออเป็นไงเตรียมอะไรมาฝาก
เล่าได้ไหม
แฟนๆวันนี้
ไม่ได้
เราได้คร่าวๆแต่บอกอะไรไม่ได้เลย
ก็ก็จะมีโชว์แหละใช่ไหมอืมบอกได้แค่นี้ฮะ
มาดู อี พี แรกกันทั้งทีเนาะ
เออ
เพลงประกอบหรือเป็นอะไรยังไง
บรรยากาศจะเป็นยังไง
เอาว่าไงนะบางอย่างมันก็เล่าไม่ได้ไง
ไม่เราเราต้องมีจี้จากน้องจากโฟร์เจมีไนน์วันนี้มีโชว์อะไรมาฝากจ้ะ
แต่คือเรารู้ว่าเราต้องโชว์ใช่ไหม
รู้รู้
เออโอเค
มีโชว์แน่นอนครับแต่ต้องรอดูต้องรอดู
ครับ
อ่ะให้ฝาก
โอเค
ให้ฝากว่าติดตามได้ทางที่ไหนและอะไรยังไงบ้าง
ครับก็พวกเรานะครับเป็นนักแสดงจากซีรีส์ Moonlight Chicken พระจันทร์มันไก่นะฮะติดตามได้บน Disney Plus Hotstar นะครับเวลา หกโมงเย็นทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีครับ
อืม
ครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากดูด้วยนะฮะ
นี่
ขอบคุณครับ
โอเค
อ่ะ